เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ชัชบอลกับเกม Poke Saga คลิปนี้เราจะมาทำ Palkia ร่าง master กันนะครับ กว่าจะเก็บของครบก็ใช้เวลาประมาณ เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วประมาณ2อาทิตย์ปะ2หรือ3นี่แหละนะครับโอเค อันนี้คืออวยไว้ก่อนนะ แต่แรงจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ถ้าแรงจริงๆ คือต้องไปร่างนั้นแหละนะครับ <laughs> แต่อันนี้ขออวยไว้ก่อนว่ามันแรงมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแรงจริงไหมไป ร่างแฝดก่อนเลย สีชมพูแป่นเชียวนะน้องไป แล้วก็มาปลดล็อกเงื่อนไขทุกอย่างน่าจะครบหมดแล้วครับผม ไปเลยไปเลยไปเลย ตัว master ตัวสุดท้ายของปีนี้นะครับ ปีหน้าจะได้ทำกี่ตัวไม่รู้คือ ขออนุญาตไม่ตั้งเป้าแล้วนะครับ ปีหน้าจะไม่ตั้งเป้าแล้วว่าจะเอาตัวอะไรบ้าง ว่าจะต้องมีตัวนั้นตัวนี้ทำตัวนั้นตัวนี้ไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่าตั้งเป้าไว้แล้วก็ทำไม่ได้ก็จะไม่ตั้งเป้าแล้ว โอเค ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปสุดท้ายของปีแล้วน่าจะใช่ละมั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ทำคลิปอื่นอีกไหมนะครับ อาจจะเจอกันอีกทีวันที่ 1 ไม่ก็วันที่ 2 เลยนะครับผมอัดวันที่ 30 ตอนนี้ก็เที่ยงคืนเนาะนะครับ เดี๋ยวน่าจะได้ลงตอนเช้าไปเลยแล้วกันนะครับ กดไลค์ยัง กดไลค์ยัง กดไลค์ก่อนเลย ไป Palkia ร่าง master แรงมาก บอกแรงมากไว้ก่อนแรงจริงเปล่าไม่รู้ เรียบร้อย Palkia สีทองของเรา มีออร่าไหมเนี่ย เอ้ย หัวตก หัวตกนอนแปลกๆ <laughs> มีออร่าไหมนะเออมีโอเค โอเค skill น่าจะไม่เปลี่ยนมากนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่ามี skill เพิ่ม speed อยู่ แล้วก็ passive นี่คือเปลี่ยนรูปด้วยนะ ใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหม คือทั้ง2 passive เนี่ย บวก 10%ให้ทั้งทีม เอ้ย อันเดิมไม่ใช่ทั้งทีมนี่หว่า อันเดิมให้ตนเองและโปเกมอน 1 ตัวฝ่ายเราสะสมได้ 3 ครั้งผล3 turn ลบล้างผล telepathy ไม่ได้นะครับ ส่วนถ้ารีติดแล้วจะให้ speed ทั้งทีมเนี่ยครับ10%สะสม 3 ครั้งเหมือนกันมีผล3 turn ลบล้างผล telepathy ไม่ได้ เพิ่ม 5% special attack ให้ตนเองด้วยนะครับ เอออยากได้ใหม่อ่ะนะครับ แต่ไม่เป็นไรรีไม่ได้ก็ไม่เอานะครับ มาดู skill 1กันดีกว่า สร้างความเสียหายท่าต่อสู้ special attack ข้ามและลบล้างวิญญาณป้องกัน ทุกชั้นผล telepathy จะเพิ่มพลัง skill Focus Blade เหรอ skill นี้นี่แหละนะครับ และความเสียหายใช้ธาตุที่สร้างได้ 15% skill นี้โจมตีโดนแน่นอนนะครับ ผล telepathy นี่คือเพิ่มพลัง skill เนาะแล้วก็ skill 2เนี่ยครับสร้างความเสียหายธาตุดิน special attack โจมตีโอกาสติด cri สูง ถ้าตนเองมีผล telepathy 3 ชั้น เพิ่มโอกาสติด cri 100%ด้วยนะครับ ขอบเขตแบบเดี่ยว 2 skill ส่วน skill นี้เป็น skill ดำน้ำลบและต้านผลเผาให้ทั้งทีม เพิ่ม 10% speed มีผล 2 turn ลบผลลดความเสียหายธาตุน้ำจาก skill สถานะ Desolate Land เหรอ Desolate Land นี่น่าจะจากพวกกาดอนปะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดขออภัย ตลอดการต่อสู้จากนั้นสร้างความเสียหายธาตุน้ำ Special Attack ปล่อยแล้วจะดำน้ำ1 turn skill cooldown 1 turn skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่ดำน้ำได้ แล้วใครจะดำน้ำได้นอกจากมึงอะวะโปเกมอนที่ดำน้ำได้นี่นึกแทบไม่ออกเลยนะ skill ulti นะครับลบและต้านผลเผาให้ทั้งทีมนะครับเพิ่ม speed 10% ผล2 turn ลบผลลดความเสียหายจากธาตุน้ำจาก skill สถานะ Desolate Land ตลอดการต่อสู้จากนั้นสร้างความเสียหายธาตุน้ำ Special Attack ปล่อยแล้วจะดำน้ำ1 turn เฮ้ยเพิ่งรู้ว่า ulti ก็ดำน้ำด้วย skill เป้าเดี่ยวหมดเลยครับส่วน skill Z skill Z นี่มีอะไรจะเพิ่มพลัง skill Z อ่านไม่ออกอีกแล้วและความเสียหายใช้ธาตุสร้างได้ 10% อันนี้สะสมผล telepathy เพิ่มนะครับ skill 2ก็มีเพิ่มพลัง skill Z ครับเกี่ยวกับผล telepathy เหมือนกันไม่ต้องสนใจอะไรมากก็แล้วเพราะว่าขี้เกียจไปนั่งทำความเข้าใจผมจะปลดคุณสมบัติช่องที่3ของครบแล้วแต่ว่าเทคนิคลับยังไม่ได้ปลดคือต้องมีอีก11ชิ้นแล้วไม่มีแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับสำหรับคุณสมบัติช่อง3และ4นะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีของรีเหมือนกันเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับพลังรวม6,700,000นะครับดิ skill ใส่ประมาณนี้นะครับผมค่าสายฟ้านะครับกด special attack ไป51นะครับผมแล้วก็ speed กดไป3นะครับประดับนี่ใส่แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับแล้วก็อาวุธส่วนตัวนะครับถ้าใส่ Palkia นะครับสามารถเพิ่มพลัง skill 21% นะครับที่บวก6แล้วก็ริบบิ้นจะยังไม่ใส่แล้วกันรอปลดคุณสมบัติช่อง3ก่อน skill ยีนปลดแล้วในการต่อสู้ใน3 turn ได้เพิ่ม damage 20% หลังถูกโจมตีนะครับจะเพิ่มถาวร 20% speed 1ครั้งด้วยไปแล้วกันนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ยังกดไลค์ยัง ลงทีมอะไรอ่ะ มันไปได้กับมังกรกับน้ำเสียดายว่ะที่จรวดคู่ยังไม่เสร็จงั้นไปทีมน้ำก่อนละกัน พลังไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่นะครับอีกตัวหนึ่งเอาเป็น หนูส้มพูดีไหมหนูส้มพู หนูส้มพู หรือจะเป็นยูซี่ดีเอาหนูส้มพูดีกว่าใส่ไปงั้นแหละอยาก ulti บ่อยๆนะครับถ้าหนูชมพูไม่ตายก่อนนะพลังรวม18ล้านครับต้องปลดของเยอะกว่านี้อันนี้คือสายฟ้าดิ skill ยังไม่เต็มเลยนะ อยากทำให้มันเต็มกว่านี้ด้วยแต่ว่ามีแค่นี้แหละนะครับ skill ไหนตีทะลุโล่นะ อันนี้ตีทะลุโล่โอเค รอ skill หนึ่งก่อนเลย ตีใครดี ยูโน่นี่แหละ เป็นการยิงลำแสงแต่จริงๆก็น่าจะเคยเห็นแล้วปะ เหมือนจะเคยเห็นแล้วนี่ <laughs> ลืมไงลืม จำไม่ได้หรอกสมองมันค่อยดี เปิดบริเวณไปก่อนเลย อยากซัดมันว่ะผล telepathy หน้าตาเป็นไงวะท่านผู้ชม ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ที่เป็นกลมๆของ passive อะ ใช่วะดำน้ำหนึ่งที <laughs> ไม่เข้าเลยโรยแท็กลงก่อนโอเคแล้วก็เคลียร์โลครับ ไม่เข้าเลยนะโอ้ยเพิ่งเคลียร์โลไปเมื่อกี้นี่ ถ้าแรงจริงต้องทะลุโล่ได้แต่ว่าผล telepathy นี่ไงมี3อันแล้วเนี่ยเห็นปะงั้นลองเลยละกัน ulti CUZ ใส่ยูโนวาน่าจะทะลุโล่ใช่ไหมมันไม่เขียนว่าทะลุโล่อะ งั้นยังก่อนได้ไหม ขอซิว2ก่อน ปล่อยอะไรไปไม่รู้ รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน รอก่อนนะโอเค เหลือโล่เลือดนิดเดียว ulti CUZ ขอคูณ1ด้วยเลยใส่เจ้ายูโนวาไป ลำแสง What ฮะ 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 What แรงมาก <laughs> กูจะรู้อ่ะ มันมี damage ไหมเนี่ยถ้าไม่ใช่ร่างเดโซนั้นเนี่ย ฮัลโหล ขออีกที หนูชมพู่บอกกูจะสิ้นอยู่แล้วมึงยังฆ่ามันไม่ได้อีกเลย ท่านผู้ชม เจอกับอะไรอยู่เนี่ย คนเหล็กเหรอ เปิดโลน ไม่เข้าเลยนะเฮ้ย ซิวหนึ่ง เฮ้ย อุตส่าห์โม้แรงมากตั้งแต่ต้นคลิป อะไร <laughs> อะไรกัน หรือว่าเรามาเจอของแข็งไปวะยอมแพ้ก่อน เฮ้ย ไม่ดีนะแบบเนี้ย <laughs> ทุเรศจัด ทุเรศจัดแบบถ้าไม่แดงคือไม่แรงเลยใช่ปะวะ ไอ้โปเกมอนตัวเนี้ยขออนุญาตเอาน้องออสหรืออาร์ตวะอาร์ตไปช่วยแล้วกันนะครับเอาไปช่วยทำไมก็ไม่รู้ส่วนตาเป็นตาไฟแล้วกันเนาะเอาไปเคโร่นะครับพลังรวม18ล้านเหมือนเดิมจะเรียกว่าโคตรกากก็ได้นะแบบเนี้ยลองกับทีมธรรมดาธรรมดาหน่อยเว้ยพลัง17ล้านเขาเปลี่ยนทีมยังคนนี้โอ้เวล400แล้วนะ ยังไม่เปลี่ยนทีมยังมั่นใจในบูลูเหมือนเดิมครับคนนี้โอเคพอโต้ไปไม่กดเองแล้วช่างแม่งแล้ว มันจะเล่นไงอยากรู้เหลือเกิน ยังไง skill ไหนดีพี่น้อง skill 2มันเข้าเพราะว่ามันเป็นโฮโอไงมันแพ้ธาตุอ่ะแพ้ธาตุหินคูณ4น่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเช็คดี damage ไปเท่าไหร่ละ damage special attack ไป600,000แล้วนะ600,000มันก็เยอะนะท่านผู้ชม มันก็เยอะนะ <laughs> ดู damage เห็นแล้วเครียดเลย เฮ้ย มันเป็นโฮโอไง ulti ซิลแซด เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเคซิเลียนะเฮ้ย กูจะเปลี่ยนชื่อคลิปดีไหมตอนแรกจะตั้งชื่อคลิปว่าโคตรแรงเปลี่ยนได้ไหมเป็นโคตรกาก <laughs> เฮ้ยมันไม่เข้าเลยนะมันไม่สมกับ โปเกมอนมังกรพลังจิตเลยว่ะเดี๋ยวมังกรน้ำนี่ว่ะลืม ไม่สมกับการเป็นโปเกมอนมังกรเลยว่ะ เฮ้ย ช็อกเลยช็อกบอลช็อกเลยฮัลโหล คลิปส่งท้ายปีอะไรวะเนี่ย นี่เรามาแจ็คพอตเจอ Palkia บักเขาให้ ถามจริง อะไร มึงอยู่กับเดียนก้าได้เลยเนี่ยแบบเนี้ย damage โอ้โห ไอ้นี่มาเจอกับทีมธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะเว้ย เฮ้ย ดูลาติอาร์ตดิ แม่งซัดล่วงเลย ดู Palkia อู้ถามจริงเดี๋ยว ขอลองรอบสุดท้าย15 ล้านและเวล master เขาแค่100 กว่าด้วย ถ้าไม่เข้า ไม่เล่นแล้วนะไม่จับแล้วนะถือว่ามีประดับ ID เฉยพอทีมอะไรไม่รู้ลืมไปด้วย ทีมอะไร โฮโอลูเกียยูโนวาโอเค จะเข้าไหม เปิด buff ไป มา เอา ยังไงปาดไม่ได้ปาด ไม่เต็มโอเคไม่เป็นไร ถือว่าเรารอด damage เมื่อกี้คือใครแคลก้าตีเนาะถ้าดูไม่ผิด อุ้ยเดี๋ยว แต่ยูโนว่าไม่เข้าเลยนะ เฮ้ย หรือว่าเราคาดหวังกับ damage มันเกินเลยวะ คือผมพูดตรงๆนะผมก็คิดว่ามันไม่แรงนี่แหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้เว้ย เชดแค่โคตรเซอร์ไพรส์ โอ้โห นี่พลังน้อยกว่าเรานะนะ เลเวลมาร์ทก็น้อยกว่า โอ้ย ตาจะบอด <laughs> ตาจะบอดแม่ง กูดูอะไรอยู่วะเนี่ย <laughs> เห็นแล้วจะอ้วก พอกับ แม่งเอ้ยความเท่ช่วยอะไรไม่ได้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมก็ลาก่อนสำหรับปี 2023 นะครับเจอกันใหม่ปี 2024 จริงๆก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายหรอกนะครับมันก็แค่ข้ามปีเปลี่ยนตัวเลขนั่นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรเลยงั้นก็ไปก่อนนะครับอาจจะมีอีกคลิปนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันบ๊ายบาย